สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ameena Tarot นะคะ วันนี้เราจะเปิดไพ่กันแบบ random นะ ในหัวข้อที่เราจะทำกันเป็นประจำก็คือจะเป็นการเช็คพลังงานของคุณ แล้วก็พลังงานของเขาคนนั้นในตอนนี้ที่มีต่อกันเนาะ ซึ่งการเช็คพลังงานที่เราทำกันเนี่ย เราจะทำกันเป็นประจำทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ1ครั้งนะคะสำหรับอาทิตย์นี้เป็น EP ที่ 34 นะคะ แม่หมอจะมีกองไพ่อยู่2กองนะ กองที่1กองด้านบน จะเป็นกองที่เช็คพลังงานของคุณก่อน ถ้าเกิดคุณฟังแล้วรู้สึกว่ามันก็เข้าเขานะ มันก็มีส่วนที่ตรงนะ มันก็ ฟังแล้วมันก็น่าสนใจนะ ตรงมากบ้างน้อยบ้างก็แตกต่างกันไปแต่ละคนเนาะ เพราะมันเป็นคลิปของการดูดวง พลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ แล้วก็หลังจากที่แม่หมอเช็คพลังงานคุณแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าน่าสนใจจะฟังต่อ แม่หมอก็จะเช็คพลังงานของเขาคนนั้นในตอนนี้ที่มีต่อคุณ เราจะเปรียบเทียบพลังงานกันนะว่า ตอนนี้พลังงานของคุณที่มีต่อเขาเป็นยังไง แล้วก็พลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณเป็นยังไง นะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะ เพราะฉะนั้นฟังเพื่อเป็นความบันเทิงนะคะ มันก็อาจจะมีบางส่วนที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ มันเป็นดวงโดยรวม นะ ถ้า คิดว่า เดี๋ยวแม่หมอไปชนกล้อง ชนขากล้องแป๊บนึง โอเค อ่ะ ฟังเพื่อเป็นความบันเทิงนะคะ โอเคค่ะ มา ไม่เป็นการเสียเวลา แม่หมอจะเช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะ แม่หมอเช็คพลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้ก่อนนะ ว่าตอนนี้พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที ขอเปิด5ใบนะคะ แล้วก็ไพ่ใบขยายเนาะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะ ขอเช็คพลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้เนาะ ว่าพลังงานของคุณที่มีต่อเขาเป็นยังไง ขอไพ่โอ้ ไพ่ช่วยบอก เดี๋ยวนะ สี่ถ้วย คนที่มีต่อเขาคนนั้นนะ เด็กถือเหรียญ เดท 5ใบนะ Temperance สองไม้ เอ้า ทำไมแม่หมอวาง องศากล้องมันอันนี้หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวขอจัดแป๊บนึงนะ เมื่อกี้แม่หมอไปโดนขากล้อง อ่ะ โอเค ขยายอย่างละหนึ่งใบ อัศวินถือถ้วย Hierophant Queen of Pentacles ห้าถ้วย The Moon King of Wands ขอขยาย ขอขยาย เด็กถือเหรียญสามใบ เจ็ดถ้วย หกดาบ ขอขยาย Hierophant สามใบ Nine of Pentacles เด็กถือถ้วย ขอขยาย ขอขยายสี่ถ้วยห้าใบ เอ้ย สามใบ ขอขยายสี่ถ้วยสามใบ ขอขยายสี่ถ้วยสามใบ อ่ะ ชัด โอเค พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่คือความสัมพันธ์นี้มันก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันทำให้มีการจบกันพังกันลงไปเนาะ ตัวคุณเองก็รู้สึก แย่ รู้สึกไม่โอเคกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น คือสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับมันจบมันพัง จากที่เขาเคย เขาเรียกว่าเขาเคยใส่ใจคุณ เขาเคยแสดงออกถึงความรู้สึกที่ดีๆ เคยใส่ใจ เคย มี emotional แสดงออก take care ดูแลคุณอะไรอย่างเงี้ย มันได้มีการจบกันพังกันลงไป คือเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นแล้วอะ มันมีการเงียบกันไปอะ มันมีการเงียบกันไป ซึ่งตัวคุณเองก็รู้สึกได้ว่า มันมีระยะห่างในความสัมพันธ์นี้ แล้วมันก็มีการเงียบกันไปนะคะ ตัวคุณเองก็ พลังงานที่คุณมีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้ก็คือว่าคุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับสถานการณ์ตอนนี้ที่เกิดขึ้น คุณไม่ชอบนะ คุณไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้ คุณไม่ชอบสถานการณ์ที่มัน เงียบกันไปแล้วมันเกิดจากอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันเกิดจากอะไรก็ไม่รู้ แล้วอยู่ดีก็มีการเงียบกันไปจากที่เคยทักเคยคุยเคยติดต่อเคย มีการแสดงออกถึงความรู้สึกของ emotional อะไรบางอย่างที่เป็นความรู้สึกที่ใส่ใจกันถามกันเทคแคร์กันมันเงียบไปอ่ะ มันหายไป มันพังลงไปเนาะ คุณไม่โอเค แต่ด้วยที่ว่า คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ ใช้คำนี้เนาะ มันมีระยะห่างกันเกิดขึ้น แต่ด้วยที่ว่าคุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ มันยังมีความผูกพันอยู่ในนี้นะคะ 6 1 5 มันยังมีความผูกพันอยู่ในนี้ คุณก็ยังไม่อยากถึงขั้นที่จะ เลิกหรือว่าตัดขาดกับเขาขนาดนั้น มันมีความผูกพันอยู่ในนี้เนาะ เด็กถือ เหรียญก็คือ คุณก็อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบนี้ แบบใหม่อ่ะ โดยที่คุณจะไม่อยู่ภายใต้ เขาเรียกว่า ภายใต้ความรู้สึกของการที่เอาความรู้สึกไปให้เขาอยู่เหนือกว่าคุณอ่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับเขาจะมาก็มา เขาจะไปก็ไป คุณเองก็ทำอะไรได้ไม่มาก และความสัมพันธ์นี้มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเลยนะ มันไม่เคยชัดเจนด้วย เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็เงียบ เดี๋ยวก็มาเทคแคร์ มาดูแลดี มาใส่ใจ แล้วเดี๋ยวก็หายไปอีก ซึ่งมันกลายเป็นว่า คุณเอาความรู้สึกความสุข ความ ดีใจความสุขของคุณอะไปอยู่ที่เขาอะคุณก็เลยมีความคิดว่าคุณอยากจะปรับใหม่ คุณอยากจะเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์ตรงนี้ หมายถึงตัวคุณนะ คุณอยากจะเปลี่ยนพลังงานของคุณอะให้ตัวคุณอะไม่เอาความรู้สึกไปผูกอยู่ที่เขา หรือจะเอาความรู้สึกของคุณขึ้นมา จะใช้คำว่า อยู่เหนือเขา หรือไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลของเขาอะคือคุณจะไปต่อ คุณอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ มันมีความผูกพันอยู่ในนี้เนาะ เพราะฉะนั้นคุณก็อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ แต่คุณอยากจะไปต่อแบบว่า ไม่เอาความรู้สึกไปขึ้นอยู่กับเขาแล้วอะ จะใช้คำว่าจะเอาชนะเขามันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่ก็คล้ายๆอย่างนั้นน่ะ อยากเอาอารมณ์ที่อยู่เหนือกว่าเขาอะไม่ใช่ว่าจะเอาชนะเขานะ แต่ว่าอยากเอาอารมณ์ความรู้สึกตัวเองอะอยู่เหนือเขาหรือไม่อยู่ภายใต้ อารมณ์ความรู้สึกของเขาอะจะมาก็มาจะไปก็ไปจะเงียบก็เงียบจะห่างก็ห่างบทรู้สึกดีขึ้นมาก็มาอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็อารมณ์คุณก็ไปขึ้นลงกับเขาอะซึ่งตอนนี้คุณอยากจะปรับเปลี่ยนพลังงานของคุณเองเนี่ยให้แบบไม่เอาความรู้สึกไปอยู่ภายใต้ความรู้สึกเขาอีกแล้วอะไรประมาณนี้เนาะอยากจะเอาอารมณ์ตัวเองอยู่เหนือขึ้นมานะคะคุณอยากเปลี่ยนแปลงเนาะคุณอยากจบอะไรเดิมๆที่มันเคยเป็นมาเนี่ยซึ่งคุณก็พยายามที่จะหันกลับมารักตัวเองตอนนี้คุณพยายามที่จะปรับเปลี่ยนพลังงานให้หันกลับมารักตัวเองหันกลับมาให้คุณค่าของตัวเองนะคะให้ความสำคัญของความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักไม่ได้เอาอารมณ์ความรู้สึกความสุขความทุกข์ไปขึ้นอยู่กับเขาอะเขามาทีคุณก็ดีใจคุณก็มีความสุขทีพอเขาเงียบไปคุณก็หงอยทีนึงอะไรประมาณนี้เนาะบทจะมีระยะห่างบทจะเงียบก็เงียบซึ่ง คุณไม่อยากจะเป็นเหมือนเดิมแล้วนะคะคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงพลังงานตรงนี้ เนาะ จริงๆคุณก็เสียดายนะ คุณก็เสียดายอยู่แต่ว่าคุณต้องปรับอะ คุณต้องปรับแล้วก็ตอนนี้คุณก็เลยมีระยะห่างกับเขานะคะตัวคุณเองนั่นแหละที่พยายามจะปรับเปลี่ยนปรับพลังงานตัวเองให้มีระยะห่างเขาให้เขาเป็นแค่คนคนหนึ่งในความสัมพันธ์คือให้เขาเป็นคนคนหนึ่งซึ่งคุณไม่ได้ ให้ความสำคัญเขามากเหมือนเมื่อก่อน ใช้คำนี้ละกัน เนาะคุณพยายามที่จะใช้ตรรกะเหตุผลมากกว่าอารมณ์และให้เขาเป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งในความสัมพันธ์ซึ่งไม่ได้สำคัญมากไม่ได้สำคัญกับความรู้สึกของคุณมากเหมือนเมื่อก่อนอ่ะใช้คำนี้ละกัน นะคะ อ่ะโอเคอันนี้ก็คือพลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้นะ ทีนี้มา เรามาเปิดพลังงานฝั่งเขากันนะคะ แล้วพลังงานของเขาคนนั้นในตอนนี้ที่มีต่อคุณล่ะเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที ขอเช็คพลังงานเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้นะว่าพลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณเป็นยังไงขอเปิด5ใบนะคะแล้วก็ไพ่ขยายเนาะแล้วก็ไพ่ใต้สำรับ เปิด5ใบนะพลังงานเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ โอ้ Tower มันมีเรื่องราวพังกันจริงๆนะ ของคุณคุณไม่โอเค กับสิ่งที่มันเป็นนะคะ กับท่าทีของเขาเนาะ ไพ่ใบขยายของคุณเป็น Tower มันเกิดจากมันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันมีการจบการพังกันลงไป ของเขาก็รู้สึกเช่นเดียวกันนะ 5 ใบนะคะ 4 ใบ 8 ดาบ 8 เหรียญ 5 ดาบ 6 ไม้ Page of Swords 7 เหรียญ Queen of Pentacles 5 ไม้ เอาอีก Devil ขอขยาย Devil 3 ใบ มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณเนี่ย ขอขยาย 10 ถ้วยใบหนึ่ง ขอขยาย 7 ดาบใบหนึ่ง ขอขยาย 1 ถ้วยใบหนึ่ง โอเค ขอขยาย 8 เหรียญ ใบหนึ่ง ขอขยาย 8 เหรียญใบหนึ่ง ขอขยาย 5 ดาบไป โอเค ขยายเยอะนิดนึงเนาะ อ่ะ พลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ เขาก็รู้สึกค่ะ ว่ามันมีการจบการพังกันลงไป มันมีอะไรบางอย่าง ขออีกทีดิ ขอขยาย เด็กถือดาบสัก3ใบ <laughs> เขาก็รู้ Empress มา เขาก็รู้นะว่าคุณไม่โอเคกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น แต่เขาก็คิดว่า มาว่าแล้วเชียร์มาจนได้9ถ้วย เขาแอบมีคนอื่นหรือเปล่าคุณ หรืออาจจะเป็นแค่บุคลิกของเขาก็ได้นะ คือเราเช็คพลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้เนาะ เราไม่ได้พูดถึงคนอื่นนะคะ เดวิลตรงนี้เนี่ย แม่หมอตีความว่าเขาแอบคิดหาวิธีที่จะกลับมานะ หาวิธีอยู่ เพียงแต่ว่าอารมณ์ในการหาวิธีของเขาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะหนัก จะหน่วง จะแบบว่า มันรู้สึก มันเป็นความรู้สึกที่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้อะ เอาเรื่องนี้ออกจากหัวเขาไม่ได้ คือมันไม่ใช่นึกถึงในเชิงที่ว่า อ๋อ เดี๋ยวจะมาง้อคุณนู่นนั่นนี่มุ้งมิ้ง อะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ แต่มันเป็นความคิดที่ค่อนข้างจะหนักจะหน่วง วนอยู่ เอาออกจากหัวไม่ได้นะคะ หาวิธีอยู่ หาวิธีแบบเจ้าเล่ห์นิดๆอะ ใช้เล่ห์กลหน่อยๆ เนาะ แต่เขาก็แอบคิดว่าเขาก็มั่นใจในตัวเองอยู่ว่าเขาน่าจะเอาคุณอยู่ เพราะว่าคุณเป็นคนใจดี Empress มา คุณใจดีกับเขาอะ คุณใจดีกับเขาเสมอ เสมอเนาะ อ่ะ มาเข้าเรื่อง เขาพลังงานของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้คือว่าเขาก็รู้อะว่ามันความสัมพันธ์นี้มันมีการจบกันพัง เขาก็รู้สึกได้ แล้วเขาก็รู้ด้วยนะว่า เขาฉลาดนะคุณ เขาเป็นคนฉลาดนะ เขาน่าจะอายุน้อยกว่าคุณอะหรือมีความเป็นเด็กกว่าคุณอะ เป็นเด็ก ถ้าเป็นเด็กอายุน้อยกว่าก็เป็นเด็กดื้ออะ ดื้อแต่ฉลาดนะ เจ้าเล่ห์หน่อยๆด้วย นะคะ เขารู้ค่ะว่าเขาทำให้คุณรู้สึกแย่ เขารู้ เขารู้ว่าเขาทำให้คุณรู้สึกแย่ ก็ ก็รู้อยู่นะเนี่ยฉลาดนี่ของคุณสี่ถ้วยไพ่สี่ถ้วยก็มาขยายสิ่งที่เขารู้ <laughs> สิ่งที่เขารู้สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาเห็นนะเขารู้อะว่าเขาทำให้คุณรู้สึกนอยรู้สึกน้อยใจ รู้สึกไม่โอเคแต่ว่าเขาก็รู้แหละว่าคุณใจดีกับเขานะคะ เขารู้ค่ะมันมีการจบการพังกันลงไป ไม่มีการติดต่อสื่อสารซึ่งเขาก็อึดอัดมาก ในความอึดอัดของเขาน่ะในการที่เขาเป็นแปดดาบแบบไม่ติดต่อไม่พูดคุยเงียบไปเนี่ยเขาเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเวลานะ ไม่ได้แบบเงียบไปเพราะไม่สนใจไม่ใช่นะเขาเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเวลาและเขาก็รับรู้ได้ว่าคุณเองก็ตอนนี้คุณหันกลับไป พัฒนาตัวเองสนใจตัวเองหรืออีกในแง่หนึ่งก็คือไม่ได้สนใจเขามากเหมือนเมื่อก่อนเขาก็รับรู้ได้นะ เขาก็รับรู้ได้นะว่าคือความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้แยกมันไม่ได้มีการบอกเลิกมันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างระหว่างคุณสองคนเนี่ยแหละ ซึ่งมันทำให้มีการเงียบกันไปนะคะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยหรืออาจจะเป็นที่ตัวเขาน่ะที่หายไปก็ได้ แอบซ่อนอะไรบางอย่างอยู่ อะไรประมาณนั้น9 ลบ 2 7นะอ่ะเขาอยากที่จะกลับมาคืนดีกันกับคุณนะเขาอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะเขาอยากจะกลับมา8 6 2เนาะอยากจะกลับมาถึงแม้เขาเองก็รู้ว่าคุณก็น่าจะไม่ได้สนใจเขามากเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แม่หมอให้น้ำหนักนะว่าเขาอาจจะดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์พวกคุณมีปัญหา ใช้คำว่าดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะ มันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันวุ่นวาย มันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์แล้วมันทำให้เกิดการเงียบการจบการพังกันลงไปเนาะ เขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณค่ะถึงแม้ว่าถึงจะมีการกลับมาคืนดีแล้วคุณอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญเขาเท่าเดิมแต่เขาก็อยากที่จะมีคุณอยู่อ่ะ เขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตเขาอ่ะ นะ เขาขาดคุณไม่ได้อ่ะให้เขาเลิกกับคุณเขาก็ทำใจไม่ได้ไม่ว่าเขาจะมีคนอื่นในความสัมพันธ์ยังไงแค่ไหนคือไพ่ก็ไม่ได้บอกชัดขนาดนั้นนะแต่ว่า มีเปอร์เซ็นต์ บางส่วนในที่นี้บางกลุ่มบางเคสบางกรณีในที่นี้ส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็นเรื่องของการที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ได้นะคะ ซึ่ง ตอนนี้เขา ในความสับสนวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นหรือการที่มีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายเนี่ย คุณคือความรู้สึกที่มั่นคงปลอดภัยสำหรับเขาอะ นะตอนนี้ สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขารู้สึกก็คือว่าเขายอมแพ้ละ เขายอมแพ้คุณอะ เขาจะมาพยายาม ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เขาคิดหาวิธีอยู่ เขาจะพยายามกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เพื่อที่จะ เดี๋ยวนะ 10ไม้ เขาจะพยายามที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ พยายามที่จะเอาชนะกลับมาเอาชนะในความสัมพันธ์นี้ พยายามที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่ามันจะเหนื่อยจะยากขนาดไหน เขาก็จะพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อ เขาจะพยายามกลับมาเอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่ง ใช้คำว่าพยายามเลยนะ คือมันต้องใช้คำว่าพยายามอะค่ะ เพราะว่าคุณอะเขาว่ารู้สึกได้ว่าคุณมีระยะห่างกับเขาแล้ว เขารับรู้ได้นะ เขารับรู้ได้ว่าคุณอะไม่ได้สนใจเขามากเหมือนเมื่อก่อน เขารับรู้ได้นะคะ ส่วนตัวเขาเองอะจะให้เขาไปจากคุณให้เขา move on จากคุณ เขาก็ทำไม่ได้ ไม่ว่าเขาจะแอบหลบซ่อนความคิดหรือใครยังไง คนอื่นหรือ แอบซ่อนความคิดอะไรยังไงไว้ก็ตาม เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ เขาตัดคุณออกจากชีวิตอะไม่ได้ เขาจะต้องมีคุณในชีวิต นะ เพราะฉะนั้นถ้าพลังงานของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ก็คือว่าตรงกันนะคะ ตรงที่ว่ามันเป็น Tower ก็คือ มันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันจบมันพังกันลงไปเนาะ แล้วเขาก็รู้ได้ว่าเขาทำให้คุณรู้สึก แย่ รู้สึกน้อยใจ เขารู้นะคะ แม่หมอให้เปอร์เซ็นต์ว่าเขาอะอยู่ดีเขาก็เงียบไป แล้วเขาก็มีเรื่องอะไรปิดบังคุณอยู่เนาะ ซึ่งพอมันไม่ได้มีการสื่อสารไม่ได้คุยเนี่ย คือเขาก็อึดอัดนะ แต่ในการที่เขาไม่คุยไม่ติดต่อสื่อสารก็ไม่ได้ว่าเขาไม่สนใจคุณนะ เขาก็ยัง มองสถานการณ์มองคุณอยู่นะคะ รอดูสถานการณ์รอดูตัวคุณอยู่ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ พยายามที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้อีก เขาจะไม่จบนะ เขาจะไม่จบความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะพยายามไปต่อในความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าในการไปต่อในความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะไม่เหมือนเดิม เขาอาจจะไม่ได้สำคัญกับคุณเหมือนเดิม แต่เขาก็จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ เขาจะมาพยายามเข้ามาพยายามในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง มาเอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่ามันจะเหนื่อยจะยากจะมีระยะห่างยังไงก็ตาม เขาก็จะกลับเข้ามาพยายาม ส่วนตัวคุณ คุณ รู้สึกแย่กับสถานการณ์แบบนี้เนาะมาดีๆ อยู่ดีๆก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีความผูกพันอยู่ในนี้เนาะ สิ่งที่คุณ คือคุณก็จริงๆคุณก็ยังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์กับเขานะ คือ ใช้คำว่าคุณเองก็ไม่ได้อยากเลิกกับเขา มันมีความผูกพันอยู่ในนี้เนาะ แต่ว่าในการจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่คุณจะทำก็คือว่าคุณจะพยายามปรับเปลี่ยนพลังงาน มันจะไม่เหมือนเดิมค่ะ คุณจะปรับเปลี่ยนพลังงานให้ ไม่ให้เขาอะมามีอิทธิพล มามีอิทธิพลเหนือความรู้สึกของคุณอีก ใช้คำนี้ คุณจะไม่ให้เขามามีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณมากเหมือนเมื่อก่อน เขาจะเป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่คุณไม่ได้ให้ความสำคัญมากเหมือนเมื่อก่อน แล้วคุณก็จะใช้ตรรกะเหตุผลมากกว่าอารมณ์ จะลด emotional ลงนะคะ ความรู้สึกอารมณ์อะไรเงี้ย คุณจะใช้ความคิดใช้ตรรกะเหตุผลมากกว่าเนาะ ส่วนตัวเขาเองก็ตอนนี้เขาก็หาวิธีอยู่ค่ะ หาทางที่จะกลับเข้ามาพยายามในความสัมพันธ์นี้ เพื่อจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ซึ่งในใจเขาก็แอบมั่นใจในตัวเองอยู่นะ ว่าเขาน่าจะเอาอยู่ เพราะว่าคุณเน่ะเป็นคนใจดีกับเขามากๆนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานทั้งหมดของคลิปนี้ในวันนี้นะ สำหรับการเช็คพลังงานของคุณแล้วก็พลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อกันนะคะ